ไหนเจ้านายของแก คุณใช่ไหมเจ้านายของไอ้ตรงมันอะ
คะ
บริษัทคุณทำแบบนี้ได้ยังไง ทำไมไม่มีจรรยาบรรณ ทำแบบนี้กับพนักงานได้ยังไง
ฉันทำอะไรเหรอคะ
ก็บริษัทของคุณมันขี้โกง โกงยังก็ไม่มีวันเจริญหรอกฉันจะถ่ายคลิปประจานให้โลกรู้ไปเลยว่าบริษัทคุณมันขี้โกง
เออ เดี๋ยวก่อนนะคะ มันต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยค่ะ แต่ฉันจ่ายเงินเดือนพนักงานครบทุกเดือนนะคะ
ถ้าครบแล้วทำไมลูกชายฉันได้แค่นี้
มันเรื่องจริงเหรอคะรปภ.ตรง
จริงครับท่านประธาน ถ้าไม่เชื่อลองดูเงินในซองนี้ได้เลยครับ
เดี๋ยวฉันรีบจัดการให้นะคะ คุณไปคะ
คะ
เอ่อคุณช่วยเรียกคุณอันมาพบฉันด่วนหน่อยนะคะ
เออแต่เหมือนคุณอันติดประชุมกับลูกค้าสำคัญที่ตึกใหญ่นะคะ
ลูกค้าคนไหนก็ไม่สำคัญเท่าเรื่องที่ฉันจะคุยหรอกค่ะ ยังไงก็บอกคุณอันมาพบฉันด่วนนะคะ ภายในห้านาที
ได้ค่ะท่านประธาน
คุณหวานเรียกฉันมาเมย์หรือเปล่าคะ แล้วเดี๋ยวนี้ เขาให้รปภเข้ามาในตึกได้ด้วยเหรอ ที่อยู่ของนายอยู่หน้าตึกนี่ คอยยืนคัดกรองคนเข้าออกไม่ใช่เหรอ แล้วยายแก่เนี่ยเข้ามาในตึกได้ยังไง
นี่ขนาดอยู่ต่อหน้าฉันนะคะ คุณยังเรียกพวกเขาแบบนี้ นี่ฉันไม่อยากคิดถึงลับหลังเลย ว่าจะเป็นยังไง ที่คุณป้าพูด ฉันชักจะคิดจริงแล้วสิ ว่าที่คุณจ่ายเงินเดือนไม่ครบ มันคือเรื่องจริง
เออ เงินเดือนอะไรล่ะคะคุณหวาน
ก็เงินเดือนลูกชายเขาไงคะ ได้ไม่ครบหกเดือน จริงไหมคะคุณอัน
ไม่จริงนะคะ ฉันให้ทุกเดือนแถมยังบวกโอทีให้ด้วยนะคะ
จริงครับ ผมได้เงิน ห้าพัน บาทมาหกเดือนแล้ว ผมมาทำงานเช้าทุกวัน ควบกะทุกอาทิตย์ อย่างน้อยผมควรได้ หนึ่งหมื่น บาทสิครับ
งั้นก็แสดงว่าในนี้มีคนโกหกฉันอยู่ ถ้าฉันจับได้ ฉันจะไล่ออกทันที และฉันก็จะฟ้องด้วย ในฐานะฉ้อโกงเงินบริษัท
เออคุณหวานคะ คือฉันเป็นคนเอาเงินเดือนรปภไปเองค่ะท่านประธาน
ทำไมคุณอันถึงทำแบบนี้ล่ะคะ
คือฉันจำเป็นต้องออกรถใหม่อะค่ะ ฉันเลยหักเงินเดือนรปภไปครึ่งหนึ่งเอาไว้ใช้ดาวน์รถค่ะ
เงินก็ไม่ใช่เงินคุณ ทำไมคุณถึงกล้าเอาไป เงินคนอื่นเขาก็มีความจำเป็นต้องใช้เหมือนกัน ค่าใช้จ่ายเขาก็มี คุณรู้ไหมคะ ว่าลูกสาวของเขาไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะไม่มีเงินซื้ออุปกรณ์การเรียน ไม่มีเงินซื้อข้าวกิน พ่อของเขาก็ต้องเลื่อนการผ่าตัด เพียงเพราะความเห็นแก่ตัวของคุณ
ก็ท่านประธานคะ ฉันได้เลื่อนขั้นเป็นถึงหัวหน้า จะให้มาขับรถมอไซค์เก่าๆห้างๆมาทำงานก็คงไม่ได้หรอกนะคะ ฉันก็อยากมีรถหรูๆขับ เหมือนหัวหน้าแผนกอื่นบ้างอะค่ะ
รถหรูๆงั้นเหรอคะ คุณมีก็ได้นะ แต่คุณต้องหาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง ไม่ใช่ไปโกงเงินคนอื่นแบบเนี้ย คุณเคยคิดไหมคะ ว่าที่บ้านเขามีกี่ชีวิต ที่รอเงินเดือนจากรปภตรง ต้องเอาเงินเดือนไปหล่อเลี้ยงคนในครอบครัว
ไม่รู้ค่ะ
นั่นไงคะ เพราะคุณมันเห็นแก่ตัว ยังไงคุณก็เอาเงินมาคืนรปภตรง ให้ครบทุกบาททุกสตางค์ภายในวันนี้ด้วยนะคะ ถ้าไม่คืน ฉันจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
อย่าอย่าเลยนะคะคุณหวาน อย่าดำเนินคดีกับฉันเลยนะคะ คือ ฉันไม่มีเงินเหลือแล้วค่ะ ฉันเพิ่งเอาเงินไปจ่ายค่าดาวน์รถเมื่อเช้านี้เองค่ะ
งั้นฉันขอดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ และคุณก็จะพ้นสภาพจากการเป็นพนักงานของบริษัทฉันด้วย นับตั้งแต่วินาทีเป็นต้นไป
ไม่ได้นะคะคุณหวาน คือฉันขอโทษค่ะ ให้โอกาสฉันอีกครั้งนะคะ ถ้าฉันตกงาน ฉันจะเอาเงินที่ไหนส่งค่างวดรถเหรอคะ
นั่นก็ปัญหาของคุณค่ะ ไม่ใช่ปัญหาของฉัน เชิญคุณแก้ไขเองนะคะ เออเชิญค่ะ
คุณหวานคะคือ
ไปสิคะ ไม่งั้นฉันเรียกตำรวจนะ ฉันต้องขอโทษคุณป้าแล้วก็รปภตรงด้วยนะคะ ที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณหวาน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะท่านประธาน ป้าเองก็ต้องขอโทษท่านประธานด้วยเหมือนกันนะคะ ที่โวยวายไม่ฟังเหตุผลอะไรเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณป้า ฉันเข้าใจคุณป้าดี ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเป็นใครใครก็ไม่ยอมหรอกค่ะ ที่โดนหักเงินเดือนไปทีละครึ่งทีละครึ่ง งั้น นี่ค่ะ ถือว่าเป็นคำขอโทษจากฉันแล้วก็เป็นโบนัสด้วยนะคะ ที่ฉันเป็นคนไม่ดี เลื่อนตำแหน่งงานให้กับคนที่ไม่ซื่อสัตย์เข้ามาโกงเงินพนักงานดีๆแบบคุณนะคะ รับไว้เถอะค่ะ คุณจะได้เอาเงินไปให้ลูกสาวแล้วก็พาพ่อไปรักษาด้วยนะคะ
ขอบคุณครับท่านประธาน
ขอให้พ่อคุณหายเร็วๆนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีนะคะ